สวัสดีครับสวัสดีตอนข้อแรกครับพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแห้งพาผีพาน้องมาไต่อึ่งครับ อืม แนวใส่ว่าตั้งมีเด้ไต่แต่นี่นะแนวตักอึ่ง ใส่มือยาวครับ ใส่มือยาวใส่มือยาว ใส่เนาะเห็นบ่เนาะพี่น้อง อืม อืม ใส่เนาะ อืมโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่ตัว พี่ตัวนี้พี่ตัวนี้ เอาไปแล้วไปสองแล้วเป็นสามแล้ว ตัวหนึ่งห้องที่ซื้อนี่ละ นี่ของคือของที่ซื้อนี่ละ เดี๋ยวเนาะ แนวใส่บ่มีท่านหอดหน้าอยู่ ก็เลย หาก่อนใส่บุ ออกออกก็หนีตัว มีแต่บักกันโดน เสียงกบเสียงอึ่งห้องแซวแซวแท้สนุก มาพี่น้องไต่อึ่งกัน ใช่หรอ ออกออกอึ่งยังเห็นไหม เห็นมั้เนาะคุยตาดีเนาะ ห้องอยู่ในป่าคุณบ่ บ่เห็น ฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้งฮะแต่อึ่งถ้าได้ขึ้นฮอดโคกอยู่ว่าจะขึ้นโคกขึ้นเล่าน้ำเขานี่ท่านบ่บู อ๋อที่ไล่กันได้สองสามตัวแล้วครับ อยู่ในนี่ละ ไป ลงไปหน้าหาแนวใส่ ไปแล้วห้อง กึ่งหนังกึ่งหนังใส่ละ อืมไปลงนี่ ใส่ละตัวนี้แง่แง่ก็ซื้อนี่ คือว่าห้องอยู่นี่ล่ะ ไปเสียเนาะ คือห้องใกล้ๆกันอยู่ โอ้พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ โค้มกันแล้ว อึบสอง ได้แล้วพี่น้อง โอ้อยู่โขกมันอยู่ว่าคักมันยังบ่เนาะ หลายตัวแล้ว ท่านหอดถึงหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวลูกคู่กวนอยู่นี่ละ พุ่น กลางไฟไปพุ่น ห่วงแมบแมบดี โอ้ได้แล้ว เสร็จแล้ว โอ้ อุ๊บมาเร็วแท้ๆ ท่านอยู่ท่านอยู่ท่านอยู่ โอ้ เร็วครับพี่น้องเอ้ยอึ้งก็ได้ กลางไฟ ได้แล้ว เจ็ดแปดโตแล้วพี่น้อง อนุญาตใส่ถุงจากบาทก็เลย ฮะ โอ้ยมีในพี่น้อง เอาละ เริ่มมาแล้วครับนี่ ก็โตสิบโตแล้ว ทางไหนเนาะเนาะ นี่เห็นทุกคนเห็นทุกคน ทางนี้ไปไหน เอาบ่แม่น โอ้ยแม่นไปตองแหง เสียซ้ำ โอ้ยตาขี้ไล่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ว่ามันเรื่องบ่แม่นใบตองแหงโอ้ย พลาดจนได้ ใส่ถุงจักบาทก่อน ลูกกุ้งกับผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอดสาวเด้อ พวงม้วนใส่ในถุงเอาสิออกเลย เห็นละ โอ้ยกลางไฟพี่น้อง มอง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 นี่ อึ๊บ เป็นยังไงงามๆ ห้องนี้ใส่ ที่ว่าหายโอ้ยนี่งอไม่พี่งอไม่นี่งอไม่ อึ๊บ นะห้องดีดักออกดีแต่ ผลงานก็ได้หลายตัวอยู่ไฟแบตเบิดพี่น้องเอ้ย ไฟแกงไฟหุงหมดเบิด เดี๋ยวแต่ไฟหนาโคมครับ นี่รุ่นนี้ผ้าพีผ้าน้องจับคือเก่าละ นี่ถือว่าได้หลายตัวเติบอยู่เทิงมันออกน้ำ นี่ มันออกปากเลยบ่มีแนวหูด ไฟรุ่นสิว่าสิหาเห็ดแนวหูดจะข้าวอยู่ นี่นะครับ ถือว่าได้หลายเติบได้ต้มใหญ่ละไปวันเถอะนี่ ผลก็ลิ้นมาเรื่อย จังเบิ่งกันเรื่อยๆขึ้นนี่ ประมาณซ้ำใด ห้องกี่เพื่อนที่เลยล่ะ ที่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ นี่ นี่นี่ โอ้ยไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟอันนั้นมันเบิด กบยัง โอ้โอ้บ่ทันซ้ำ ทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้ย ทางไหนเนาะดีเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ เบือบหนึ่ง อืม เขาปลายแคมไปทางไหนเนาะ โอ้ยเสียดายดีเนาะ กบใหญ่ไหม โอ้โอ้โอ้ ทางข้างขวาผัวเวอร์อยู่นี่ไหม ไปไกลหรือบ่เหรอ อุ้ยอุ้ยเสียดายแท้ โอ้ย ขาดสิพ่อพี่น้องนี่ พ่อมกันลองๆอยู่นี่ โอ้ มีเข้าครับ สองตัว ถือว่าหมันเลยครับนี่ นี่พี่น้องพี่รุ่นตรงตรงไว้ล่องมือปลาเข็ง ออกจากสาโอ้ เมื่อมันน้ำท่วมก็สร้างปลาเราบู๊ท่านนี่เบิ่งอยู่ เอาปล่อยมันก่อน ปล่อยจ้ะ มันเดี๋ยวออกมาแพร่ มูตัวนี้ ตัวตัวเลยพี่น้อง ตัวนี้ สองตัว เอาละเห็นแล้ว ขึ้นนี่หาอึ่งยางยางเดียวกัน ก็เดี๋ยวต้มยังไงเนี่ย โอ้อึ่งห้องดีอยู่ อ๋อ ลืมเข้าคู่นึงงองงอยู่นี่ อยู่ไหนเนาะ คือห้องอยู่ไหนเนาะ สู้นี่เลยพี่น้อง เอาบ่เห็นซ้ำ สู้ที่นี่หายซ้ำเสียดาย ถึงหาเออเห็นหกแค่ โอ้ยเดินเลยดิ เอาเข้าเลย อึ่งพอยืนออกเห็นแต่พ่อข้อพอวออยู่พี่น้องหันนี่ออกป้องนี่ สะพ่อว่ามันได้หลายเติบหรอมันคือ ส่งหน่อยก็คือเก่าอยู่สันนี่แล้วนี่ โอ้ย เนาะ นี่ไหมว่ามันได้ราคาหลายเติบอยู่ดิ เห็นแต่พ่อข้อพอวอบ่นึงที่ซื้อนี่นี่ป้องขาดซื้อนี่ นี่ครับผลงานว่าได้หลายอยู่ครับนี่ ก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ ติดตามให้อิสานบ้านดงน้อย ขอให้ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับอยู่ดีมีแห้ง กินข้าวแลงกันแซ่บๆคืนนี้แรงนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ หลายครับ